โอเคนะผมว่าก็อยู่ผม Dark Fox นะว่าก็อยู่กันในเกม Crisis Action นะว่าก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาป่วน Bio กันอีกแล้วนะฮะแล้วคนนี้มายืนบังอะไรเนี่ยนะฮะมา ก็ใครจะเป็นผีนะสำหรับตานี้นะตาแรกนะฮะ ผมไม่ได้เป็นนะ คนนี้ใช้ปืน Reddit Knight เหรอนะฮะน่าจะ M39 นะ Reddit Knight อย่างเท่เลยเมื่อกี้เห็นผีวิ่งไปทางนู้นนะ โคตรเท่อะปืน Reddit Knight นะเนี่ย เท่มากๆเลยฮะ เฮ้ยเขาโยนว่ะแป๊บนึงนะผมขอเล่นละกันแป๊บนึงโอเคโยนแล้วก็เก็บมาฮะReddit Knight M39 นะ แต่ว่าสวยมากๆเลยนะเพิ่งได้จับครั้งแรกอะปืนนี้ แล้วผีไปอยู่ไหนก็ไม่รู้ฮะตอนนี้ผมปาระเบิดกันแล้วกัน ไปอีกลูกหนึ่งฮะ น่าจะอยู่ตรงนู้นหรือเปล่านะตรงหลังกำแพงนะฮะเดี๋ยวดูก่อนแล้วกัน นั่นไงเจอแล้วมันโผล่ <laughs> หัวมานิดนึงฮะสวัสดีฮะ โอเคเดี๋ยวขอ reloading ก่อนแล้วกันแม่งเพื่อนเราลงไปแล้วฮะ ระวังนะเพื่อนเฮ้ยมันนั่งย่อว่ะนะฮะ ผีนั่งย่ออีกแล้วเหรอนะฮะ น่าจะไม่ตบคนหรือเปล่าเนี่ยคนนี้นะสวัสดีฮะแต่ผมจะไม่เข้าใกล้แล้วกันนะ ไปผมขึ้นไปดีกว่าชึบ การ reload นี่ก็จัดว่าเท่นะปืนนี้ ผีมันก็ยังนั่งย่ออยู่ฮะผมลงไปเก็บกระสุนก่อนเลยแล้วกันเก็บมาชึบคนนี้ยืน AFK นี่หว่านะฮะยืนนิ่ง โอเคปาระเบิดไป ตูมโดนฮะสวัสดีเพื่อนยิงไป ยิงไปฮะยิงไปยิงไปผมยิงเลยแล้วกันผมจะไม่ย่อแล้วนะ ยิงแม่งเลย ทดสอบปืนหน่อยนะปืนนี้ Reddit Knight M39 นะ โอ้ยก็จัดว่ายิงแรงอยู่นะ โอเคยิงไป เลยต้องเข้าใกล้นะมันหันหลังไปตรงนู้นป่ะ ตายเรียบร้อยนะฮะได้คิวด้วยกระสุนเก็บมาชึบแล้วก็วิ่งขึ้นไปฮะ ชึบชึบฮึบ มา ผีเกิดละ อยู่ไหนเนี่ย ผมมองไม่เห็นมันฮะ ผมว่าคนนั้นนะยืนนิ่งอย่างแน่นอนเลยนะฮะ เฮ้ยมันมานู่นละ แต่มันไม่ตบคนยืนนิ่งนะ ผมว่ามันน่าจะไม่ตบอะนะมัวแต่นั่งย่ออยู่นะผี แป๊บนึงนะผมติดใครไว้นะไอคนนี้แม่งกระโดดขึ้นหัวนะโอ้คนนั้นแบบอยู่ใกล้เลยฮะเป็นนั่งย่ออยู่ใกล้เลยระวังโดนตบนะเพื่อน ไปอยู่ตรงด้านหลังมาแล้ว นะฮะแล้วก็ยิงช่วยไป ยิงไป เอ้ยถ้าเกิดเพื่อนเราเอามีดไปสับนี่มันจะจบเกมหรือเปล่าวะผมจะยิงให้เลือดมันเหลือน้อยๆแล้วกันแล้วก็ให้เพื่อนเราสับมา ยิงไปยิงไปยิงไปเอาเพื่อนสับเลยเพื่อน สับเลยสับเลย นั่นแหละอ้าวมันยังไม่จบเกมนี่หว่า มันแค่ตายแล้วก็เกิดนาน ผมก็นึกว่าจะจบเกม นะฮะผมว่าคนน่าจะเข้ามากันเยอะแล้วแหละตอนนี้ฮะ ไปผมไปดีกว่าขึ้นไปขึ้นไป ชึบมาฮะ คนนี้ก็ยังยืน AFK อยู่เลยอ่ะ โดดขึ้นไปชึบ ผียังไม่เกิดนะฮะตอนนี้ โอเคเกิดมาละ2 1 0เรียบร้อยนะมันก็ชนะไปผมก็ได้ยอดคิวสูงสุดด้วยในตานี้ฮะมาเอาปืน Dark Knight ละกันนะโอ้ยคนเข้ามากันเยอะละตอนนี้ โดดขึ้นไป นะฮะชึบชึบ ผมว่าน่าจะมีคนโหดเข้ามานะฮะเพราะว่าผมเข้ามาเล่นคือเลเวลประมาณ100ขึ้นนะฮะ3 2 1ใครจะเป็น ผมไม่ได้เป็นด้านหลังหรือเปล่า ไม่ใช่ฮะไอ้ปืนฮาโล M39 อ่ะกับปืนซอ M39 หรือเปล่านะน่าจะ M39 เฮ้ยผีแบบดี ยิงไปยิงไป เฮ้ยมันไม่ได้ยืนนิ่งเลยว่ะนึกว่ายืนนิ่ง นะฮะระวังนะเพื่อน แล้วคนนี้เอาอะไรมาสับมาเนี่ยเอา Force Hammer ฮะผมก็จะยิงไปแล้วกัน แป๊บนึงนะกระสุนมันน้อยปืน Dark เฮ้ย อัดเลยเพื่อนอัดมันเลยอัดมันเลยนั่นแหละปาระเบิดไปแล้ว โดน Evil Knight สับไปนะฮะ ผีเกิดนานอย่างแน่นอนผมจะไปเก็บกระสุนก่อนแล้วกันด้านบนนี้นะกระสุนนี่ไงเก็บมาชึบแล้วก็โดดขึ้นไปตรงนี้ เฮ้ยเพื่อนมายืนบังอะไรเนี่ยตรงนี้ <laughs> มีคนใช้ปืนแก๊สรินด้วยฮะ รอให้ผีมันเกิดมาก่อนเลยละกัน แม่งคนแบบลงไปสร้างกันเต็มแล้วฮะคนนั้นก็ยังยืนนิ่งอีกแล้ว ยังยืนนิ่งอยู่นะคนนั้น โอเคผีเกิดมาแล้วอีก2 นาทีฮะ ผีไม่ค่อยบุกเลยอะ แล้วผมปาระเบิดไปไหนวะเนี่ย ตู้มไม่โดนฮะผมยิงเลยแล้วกันนะฮะ แป๊บนึงนะกระสุนอยู่ตรงนู้นผมว่าผมยิงก่อนแล้วกันนะ ทำ damage ให้ทีมหน่อยนะฮะ ยิงไปยิงไปยิงไป reload พอดีเลยโดน Evil Knight สับอีกแล้ว เก็บมากระสุนแล้วก็รีบไปฮะ เก็บไปไปไป let's go let's go เดี๋ยวมันเกิดมา คนด้านหน้าจะไปเก็บกระสุนนะฮะแล้วก็โดดขึ้นไปตรงนี้ ชึบชึบ ไอ้คนที่ใช้ปืนอะไรเนี่ยปืนเดสเหรอเดส M39 หรือเปล่านะน่าจะ M39 นะคนนี้ โอเคจริงด้วย M39 นะปืนเดสนะฮะ โอเคตบโดนตบไปละ <laughs> ตัว FK นะ มันหายไปไหนวะเนี่ย แป๊บหนึ่งนะเพื่อน มันอาจจะมาแล้วก็เป็นได้เฮ้ยมันเกิดมาละ ตัวผีเดอะฮักนะฮะ <laughs> เรียบร้อยโดนปืนซอเก็บไปนะ เฮ้ยโดนตบอย่างหนึ่งคน ไม่นะไม่นะ ผีมันเริ่มบุกแล้วอ่ะ อีก50 กว่าวินะยิงบายาอย่าขึ้นมาเฮ้ยมันเริ่มบุกแล้วอ่ะอย่างนี้ที่ถึงจะสนุกนะฮะ โดนตบอีกแล้วอ่ะไอ้คนนี้มันอยู่ด้านล่างอ่ะ ลงไปซ่ากันนะโดนตบเลยอุ้ยโดนตบกันรัวๆเลย ผีเริ่มเยอะแล้วผีเริ่มเยอะแล้วตอนนี้ โดนตบมันกระโดดขึ้นมานี่หว่าไอตัวแบบไอตัว Nurse เนี่ยมันสามารถกระโดดสูงนะ มันสามารถกระโดดตบได้ถ้าเกิดใครเล่นเป็นนะ มันจะกระโดดตบสูงนะตรงนี้ ไม่นะอีก2คนผมว่าเวลาหมดพอดีอะนะ ช่างมันก็แล้วกันในนี้มีหรือเปล่าไม่มีว่ะ ผมว่าด้านบน หรือเปล่า แป๊บหนึ่งนะตรงนี้มีหรือเปล่านะเอ้ยนี่ไงมันมาแอบเหรอ ผมว่าไม่ทันอะ2 1โอเคไม่ทันจริงด้วยนะฮะ อยู่ตรงนี้ไงนิดเดียวเอง นะฮะมา เอาปืนบูทอแล้วกันนะฮะมาผมเอาจริงเลยแล้วกันนะปืนนี้แบบกระสุนมันเยอะกว่า จัดว่ายิงมันเลยปืนนี้นะฮะ มีคนออกจากการต่อสู้นะฮะตอนนี้นะน่าจะเป็นคนยืนนิ่งหรือเปล่านะที่มัน AFK เฮ้ยเป็นหนึ่งนะ <laughs> จะล่วงนะเกือบล่วงไปเมื่อกี้นี้ เฮ้ยปืนเฟรมว่ะ เฟรม M39 ผมในห้องนี้มีแต่คนโหดวะมีแต่แบบคนมีปืน M ขึ้นทั้งนั้นเลยนะ แล้วผีมันอยู่ไหนวะเนี่ยอ้าวเรียบร้อยฮะตบคนได้หนึ่งคนละอ๋อด้านบนด้านบนเพื่อนด้านบนระวังนะเพื่อน ปาระเบิดช่วยฮะ คนนั้นมันรีบโดดลงมาเลยนะ เฮ้ยเพื่อนเรารีบรีบขึ้นมาเร็วเดี๋ยวยิงสกัดไว้ก่อนนะฮะ เอาเรียบร้อยเราตบไปหนึ่งคนละ ไม่นะ โอ้โดนตบกันรัวๆเลยฮะผีแบบเล่นโหดมากนะ ตายเรียบร้อยได้คิวด้วยสวย โดนตบกันอีกแล้ว นะฮะ ผีก็เริ่มเยอะแล้วตอนนี้ฮะ ผีแบบเท่าคนเลยอะ เฮ้ยไอตัวนี้อีกอะแม่งโคตรเกลียดเลยไอตัวนี้ แม่งกระโดดสูงนะอย่าโดดมาโอเคตาย เฮ้ยโอ้โหมีกี่ตัววะเนี่ยตัว Nurse เนี่ย ตายฮะ อย่านะอย่านะ อย่าขึ้นมาเฮ้ย Nurse มาแล้วเฮ้ยมันกระโดดเหรอมันหนึ่งนะมันจะกระโดดตบเฮ้ยใครโดนตบเนี่ย เฮ้ยตรงนี้ไง โอเคเรียบร้อยฮะ แป๊บนึงนะผมต้องแบบโดดไปโดดมา มันโดดตบสูง นะฮะ ไม่งั้นนี่ก็ติด hyper อินเทอร์เน็ตขึ้นมานะแป๊บนึงขอ reloading ก่อน อย่ามาอย่ามาโอ้โหโดนตบเลยนะมันกระโดดตบ <laughs> เรียบร้อยนะ อีกประมาณกี่วิเนี่ยอีก4 3 2 1มาเฮ้ยสวัสดีฮะอันนี้ตบเรียบร้อยอุ้ยมันใครยิงวะอ้าวเรียบร้อยโดนตบแล้ว <laughs> ตบโคตรสูงอะตัว Nurse นะฮะ มา จัดว่าแบบมันมากเลยนะสำหรับห้องนี้นะฮะ โอเคไป let's go ขึ้นไปขึ้นไปติดใครวะเนี่ย อีกประมาณกี่วิ7วินะฮะ6 5 4 3 2 1ใครเป็นเฮ้ยด้านหลังหรือเปล่าไม่ใช่ ด้านล่างอย่างแน่นอนเลย โอ้โหแม่งโดนตบกันรัวๆเอ้าโดนตบแล้วหนึ่งคนเฮ้ยไอคนที่โดนตบ ยิงไปยิงไปโอเคตายฮะเฮ้ยไอคนยืนนิ่งมันยังอยู่เลยนี่หว่านึกว่าออกไปแล้ว นะไม่ยังอยู่เลยอะ ยิงไปฮะโอเคได้คิวด้วยเฮ้ยใครโดนตบอุ้ยด้านหลังโดนตบ ตบกันไวมากนะฮะ ตอนนี้เมื่อกี้เห็นใครวิ่งขึ้นมา เฮ้ยเพื่อนระวังตรงด้านหลัง มันโดดสูงนะฮะ โอเคยิงไปยิงไปยิงไป แม่งมีคนหัวร้อนด้วยฮะ มีคนพิมพ์อะไรก็ไม่รู้ฮะเป็นคำหยาบนะฮะ แม่งมีคนหัวร้อนด้วย <laughs> ในห้องนี้มีคนหัวร้อนด้วย เอาระเบิดไปกิน ตูม ตูมโดน มันหลบอยู่ตรงนั้นน่ะ แป๊บนึงนะตรงด้านหลัง แม่งขวด้านหลังเข้าอ่ะ อย่านะอย่านะแป๊บนึงขอ reloading ก่อนแล้วกัน มันมาละมันมาละอ้าวมันลงไปเอ้ยโดนตบเลย <laughs> ไม่ทันได้ระวังตัวนะอีกแล้ว โอเค อีกก็ไม่กี่วิเนี่ย3 2 1ชึบอ้าว หายไปไหนวะเนี่ยคนนั้นอ่ะอ๋อมันโดดลงไปฮะเรียบร้อยโดนตบ โอ้ผีแม่งเล่นโหดมากล่ะตานี้นะ แบบในห้องนี้แบบเล่นกันโคตรโหดนะเพราะว่ามีแต่คนเลเวลแบบสูงๆกันทั้งนั้นเลยนะแล้วก็พวก VIP นะเติมหนักๆโอเคมา อุ้ยใครปาระเบิดแสงวะเนี่ย ผมก็ไม่ได้ซื้อมานะถ้าเกิดซื้อมานี่จะปาแกล้งแม่งเลย มาเลยมาเลยผมเป็นว่า โอเคฮะ โดนลุมยิงอย่างแน่นอนเลย2 1โคตรตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆนั่นไงผมว่าแล้วแต่ผมแบบมีเลือดเยอะไง กระโดดตบได้หรือเปล่าเนี่ย โดดตบไม่ได้มาผมโดดตบไม่เป็นนะฮะคนนี้ก็ได้มา ตบไปเรียบร้อยตาย ผมไปดีกว่านะ มีแบบมีเหยื่อแล้วพอละคือไอ้ตัวนี้ฮะ <laughs> แล้วก็ล่องหนไปตบ โอ้โหมันรู้อ่ะมันรู้นะ แม่งแบบโคตร โคตรเก่งไงไอ้พวกนี้นะฮะมันรู้อ่ะ มันยิงแบบเผื่อไว้ก่อนเลยอ่ะ ไอ้คนด้านในคุกรวยก็มีกันเต็มแล้วโอ้โหผมไม่เข้าไปดีกว่าในคุกรวยอ่ะเอาไอ้สองตัวนี้ก่อนนะฮะ เฮ้ยมันมีอยู่3ตัวนี่หว่าแล้วอีกตัวนึงมันหายไปไหนวะ เฮ้ยอีกตัวนึงหายแป๊บนึงนะ ตัวขึ้นไปไม่ได้ว่ะ แม่งเล่นดีมาก ไอ้คนในคุกก็อ้าวโดนตบแล้ว1คนนะฮะ ใครโดนตบไปเนี่ยหรือว่าตัวที่มันยืนนิ่งหรือเปล่าน่าจะตัวยืนนิ่งนะฮะแม่งเพื่อนเราไปตบตัวยืนนิ่งทำไมเนี่ยเพื่อน เฮ้ยมัน reload ไอตัวด้านหลังแม่ง ยิงเสริม แม่ง tag team กันดีมากนะฮะเก็บเลือดกันละกันชึบ อ้าวหวัดดีฮะ มาแอบอยู่ตรงนี้นี่เองถึงว่าหายไปไหนหนึ่งตัว <laughs> แอบเนียนเลยนะ ในคุกนี้แบบมีปืน M39 ไงกับปืนจัสลินนะฮะ มาละมาละมาละ ได้เวลาวงแตกวงแตกวงแตกอย่างแน่นอนตบไปตบไปตายอีกตัวหนึ่งอีก2ตัวดิ โอเควิ่งตามวิ่งตามวิ่งตามจะไปไหนจะไปไหนจะไปไหนเอามาตกลงล่าง มาละมาละตบตบไปตบไม่โดนเย้ยตบไม่โดน เพื่อนโอเคฮะอีกหนึ่งตัวเอง อยู่ไหนเอ่ย ผมว่าน่าจะแอบหรือเปล่าเนี่ยพวกชอบแอบนะฮะ น่าจะอยู่ตรงนี้ นี่ไงเรียบร้อยโดนตบไปแล้วนะฮะ ก็จบเกมนะฮะ เย่ผมได้ยอดคิวสูงสุดด้วยนะในตานี้ <laughs> จัดไปนะ โอเค จัดว่าแบบโคตรจะสนุกเลยนะสัปดาห์นี้สำหรับคลิปนี้นะฮะ มาผมจะได้กี่คิวนะเราก็มาดูกันนะ รอฮะรอสักครู่หนึ่งแล้วกันนะฮะ ผมจะไม่ตัดแล้วกันตรงนี้นะ เพราะว่าขี้เกียจ <laughs> จะตัด ผมได้ MVP ว่า โอ้ ผมได้มา 51 คิวเลยฮะ เนี่ยมีแต่คนแบบเลเวลสูงๆกันทั้งนั้นเลยฮะ โอเคแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก่อนรายการผมก็ใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยกันนะ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากันก็บ๊ายบาย